ดีลุงคำล่าเด้อ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เที่ยงฮอดขอนแก่นมาเบิ่งสมุดประกาศมันสิจักโมง เหมียวสวัสดีจ้า ถึงน้ำพองแล้วคุณเหมียว ดีค่ะย่าต๋อมสวัสดีค่ะน้องเอฟ สวัสดีค่ะแม่บุญเพ็ง สวัสดีลุงคำล่าจากคุณบุญเพ็งนะจ๊ะ คุณเหมียวก็สวัสดีลุงคำล่าลุงคำลาลุงคำลา ลุงคำลาบ้านคอยเผอิญลุงคำลา อยู่นี่เป็นโน่นเนาะ พี่หนวดสวัสดีครับ ผู้ใดเนาะพี่หนวด พี่หนวดหรือพี่เหมียว ไปอ่านถือบ่หรือเขาเขียนผิดวะเบิ่งก็เด้อ อ่านถูกเขียนถูกหรืออ่านผิด เอ้า ไปอ่านถูกอยู่เลยเนาะน้องเอฟพิมพ์ผิดเนาะ พี่หนวดสวัสดีครับ <laughs> คุณเหมียวมีหนวดตอนไหนวะ <laughs> คุณเหมียวเลิฟ10ขอบคุณค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะย่าต๋อม FC คุณเหมียวสวัสดีจ้า น้องเอฟกับคุณสุรชัย
แม่แกะอันนี้กินนะ
เค ฮะ
แกะลูกอม อยู่ในกระเป๋า ที่เป็นเล็กๆ ก็
อีกอัน อ๋อค่ะ
อืมว่าตัว นักฮอ
สวัสดีค่ะคุณย่าใจว่าจัน น้องเอฟแก้ไม่ละแม่ คุณย่าคะ คุณย่าใจค่ะย่าพี่หนวดโอ้นึกว่าเขียนผิดว่าคุณเหมียวว่าให้แก้ไม่แล้ว คนเอิญคุณหนวดบ่แล้วมีหนวดบ่ คือเม็ดยาบ่
อืม
นี่แม่นบ่
บ่แม่น อันเป็นเล็กๆนะต้อง
โอ้ แก้จังใดล่ะบาดนี้ สวัสดีทุกท่านสวัสดียะต่อโอ้คุณปองสวัสดีค่ะคุณปอง มีเม็ดเดียว
ในกระเป๋าหลัก ลืมเอาลงมา
มีเม็ดเดียวอ่ะ เป็นกระเป๋ากัน เปาวินเด้อผู้เบิ่งก็ได้ <laughs> คุณปองยายเพ่งสวัสดียายปองคุณปองปองก็สวัสดีน้องเอฟ สวัสดีครับคุณปองจากน้องเอฟคุณบุญเพ่งก็เย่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 มาสิไปน้ำคอยบ่ยายเพ่งมาเด้อมาเด้อ เป็นจังไดตาไข้แน่ล่ะบ่ สวัสดีค่ะคุณปองจากคุณเหมียว
แทรกหน้าเขาที่ลงมา
เล็กเด้อหุ่นผู้พาปิวแวะๆสวัสดีค่ะคุณสุรชัยซื่อตรงสวัสดีคุณเหมียว
ปาดหน้าเขา
โอ้ไอศครีมคุณนะ รถไอศครีมผ่านแล้ว ไม่ได้กินจ้อยแพมๆ ได้ยินว่าไอศครีมหูผึ่งนะ <laughs> เดี๋ยวเข้าเซเว่นแม่จะซื้อให้เอาไหมเออเอา โอ้ยมาปิดลมอีหยังคืองามแท้นะพุ่นนะลายแท้ เอาเฮ็ดต้อนรับลมหนาวบ่สวัสดีคุณเหมียวจากคุณปองนะคะ ร้านขายอันนี้พุ่นนะ รถแล่นไวเนาะเบิ่งบ่ทัน